ภิกษุนิรนาม ตอนที่สี่ ดินแดนสัปปายะ หลังจากธุดงค์ที่แก่งคอยก็ล่อเลียบมาตามอารันแนวป่า ถึงปากช่อง ดินแดนที่เคยปกคลุมที่ดงพญาไฟ ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนเป็นดงพญาเย็น ดินแดนแห่งนี้แต่เดิมนั้นเป็นที่สัญจรของพระอริยเจ้า จนถึงพระธุดงค์ที่กำลังแสวงหาความหลุดพ้น บางรูปก็มรณภาพในดงนี้เนื่องจากไข้ป่าบ้าง หรือดับขันไปตามกาลเวลาบ้าง จึงมีจิตวิญญาณที่เป็นทิพย์ท่องเที่ยวอยู่เป็นอันมาก เมื่อไปปรากฏอยู่ริมน้ำลำตะคองใต้กอไผ่ ก็ได้พบพระอริยเจ้าผู้ชราภาพมาแวะเยี่ยมเยียน บอกอุบายธรรมะที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้น แสดงว่าจิตวิญญาณอันเป็นอมตะธาตุทรงกุศลกรรม มิได้สูญหายไปไหน ยังมีครูบาอาจารย์ที่มรณภาพไปนานแสนนาน คอยปรากฏกายให้ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้เกิดความเชื่อมั่นเกิดปัญญาอยู่เสมอ เราเดินทางต่อไปจนแยกทางเข้าด่านขุนทด ตัดออกชัยภูมิจนถึงอำเภอภูเขียว ซึ่งมีป่าเขาลำเนาไพรมากขึ้น และเต็มไปด้วยหมอกขาวปกคลุมไปทุกหย่อมหญ้าเนื่องจากเป็นฤดูหนาว ชาวนากำลังระดมกันเก็บเกี่ยวข้าว แต่ชาวนาที่ผ่านพบนั้นมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาน้อยมาก แต่เขายินดีถวายทานบิณฑบาต ให้พอดำเนินชีวิตท่องธุดงค์ต่อไปได้ ท่ามกลางอากาศอันหนาวเหน็บเช่นนี้เราก็พากันเข้าไปบำเพ็ญภาวนาอยู่ในถ้ำที่ให้ความอบอุ่นดีกว่ากลางแจ้ง เราไม่ได้กำหนดว่า ถ้ำนั้นชาวบ้านเขาเรียกว่าอย่างไร สักแต่ว่าเป็นถ้ำมีช่องอากาศถ่ายเทได้ไม่อับชื้น ป้องกันหมอกหรือน้ำค้างให้ความอบอุ่นได้ก็เป็นอันพอใจ แม้กระนั้นพอเวลาใกล้ค่ำ อาตมาซึ่งเป็นสามเณรก็เที่ยวไปหาไม้แห้งอันมีอยู่มากมาย ทั้งท่อนเล็กและท่อนใหญ่ เข้ามาเก็บสะสมไว้ในถ้ำ พอค่ำลงก็จัดการก่อไฟใกล้ที่ปรากฏอยู่ในถ้ำชั้นในไว้กองหนึ่ง ก่อไว้ที่ข้างกฎอาตมาซึ่งอยู่ใกล้ปากถ้ำอีกกองหนึ่งเพื่อความอบอุ่นเพิ่มขึ้น สำหรับที่กลางกฎนั้นแม้จะเป็นในถ้ำ ก็ต้องแอบไปข้างใดข้างหนึ่งอย่าไปกลางปิดปากถ้ำและขวางทางเดิน เพราะตามทางเดินนั้นย่อมมีจิตวิญญาณหรือโอปาติกะเดินเข้าออกอยู่เสมอ ตอนย่างเข้าสู่บริเวณหน้าถ้ำก็ได้เห็นเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าถ้ำอารักขาเทวามายืนเรียงรายกันอยู่หลายท่านและยิ้มแย้มด้วยเมตตา แสดงอาการต้อนรับ เมื่อตาเห็นยังไม่รู้ว่าเป็นใครบ้าง ต่อมาสำรวจใจก็รู้ขึ้นไปเองว่า องค์นั้นองค์นี้เป็นใคร เห็นหลวงพ่ออุปัชฌาย์ท่านหยุดยืนสงบอยู่ ท่านคงเห็นอย่างอาตมาจึงได้หยุดด้วย แล้วแผ่เมตตาธรรมก่อน เสร็จแล้วก็ส่งจิตบอกว่า ที่มานี้ไม่ได้มุ่งหวังสมบัติพัสสารสิ่งใดที่อาจมีอยู่ณสถานที่นี้ แต่ต้องการจะมาหาความวิเวกบำเพ็ญภาวนาเพื่อแสวงหาธรรม อันเป็นทางหลุดพ้น เห็นทุกองค์พากันยิ้มพยักหน้าจึงพากันเดินเข้าไปสู่ภายในถ้ำ เมื่อลึกเข้าไปก็ได้เห็นแสงสว่างเป็นลำยาวผ่านช่องหินบนยอดเขาลงมา ทำให้เกิดแสงระยิบระยับเป็นประกายจากหินย้อยที่ห้อยระยะ เป็นช่อชั้นหลืบกันดังวิสูตรม่านอันงดงาม และมีพระพุทธรูปขนาดหน้าตักกว้างสามศอกเป็นองค์ประธานสีทองงดงามด้วยพุทธลักษณะ นอกนั้นก็มีพระพุทธรูปองค์เล็กองค์น้อยเรียงรายลดหลั่นกันเป็นระเบียบ บางองค์ก็เป็นพระสำริด บางองค์ก็เป็นพระเงินขาวผ่อง บางองค์ก็เป็นทองคำสุกปรัง บางองค์ก็แกะด้วยไม้โพ ประมาณเกือบร้อยองค์ มีบาตรลูกหนึ่งบรรจุเต็มด้วยพระเครื่อง ทำด้วยผงว่านสีน้ำตาลอ่อน ก็ได้แต่ดูด้วยตาแสดงว่าถ้ำนี้เคยเป็นที่กราบไหว้บูชามาแต่โบราณ ควรเลื่อมใสศรัทธาจรรโลงใจให้เบิกบานยิ่งนัก หลวงพ่อท่านเรียกถ้ำแห่งนี้ว่า ถ้ำพระ และบอกว่า เคยมาปฏิบัติอยู่ที่นี่เป็นเวลาเดือนกว่า จึงไม่ใช่ผู้แปลกหน้าสำหรับผู้อารักขาที่นี่ ที่ถ้ำแห่งนี้เป็นที่สงบสงัดควรแก่การเจริญภาวนายิ่งนัก เดินจากถ้ำไปทางทิศตะวันออกประมาณสองกิโลเมตรก็จะพบหมู่บ้านประมาณสามสิบหลังคาเรือน ทราบมาว่า บรรพบุรุษของเขาได้พากันอพยพมาจากเวียงจันทร์มาตั้งรกรากอยู่เมื่อร้อยกว่าปีมาแล้ว ประกอบอาชีพทำนาทำสวน พอได้อาศัยดำรงชีพอยู่ไม่มากมายอะไรนัก เพราะพื้นที่จำกัดมีเขาล้อมรอบเป็นส่วนมาก แต่ชาวบ้านก็ดูมีความสุขสบาย พอใจในความเป็นอยู่ของตน เวลาบิณฑบาตพวกชาวบ้านก็ทำบุญใส่บาตรให้ โดยเฉพาะเขาใส่แต่ข้าวเหนียวเปล่า และมีชาวบ้านผู้ชายอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบสอง คน ช่วยกันรับกับข้าวของกินจากชาวบ้าน หาบตามมาส่งถึงถ้ำ ชาวบ้านเหล่านี้คุ้นเคยกับท่านอาจารย์มาก่อน จึงนับว่าถ้ำแห่งนี้เป็นที่สัปปายะพอสมควร ตกตอนเย็นประมาณห้าโมง ชาวบ้านหญิงชายส่วนมาก มีอายุมากแล้ว จะมีหนุ่มสาวก็สองสามคนตามมาด้วย รวมกันประมาณยี่สิบกว่าคน เข้ารับศีลและฟังธรรมจากท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์อุปัชฌาย์ถามว่า เป็นอย่างไรโยมยังปฏิบัติธรรมสมาธิกันอยู่หรือเปล่า ตั้งแต่หลวงพ่อจากไปปีก่อน ก็ปฏิบัติกันมาไม่ขาด ลูกหลานบางคนเขาก็พากันปฏิบัติด้วย ปฏิบัติแล้วได้ผลอย่างไรล่ะโยม จิตใจมันก็สงบเย็น อิ่มเอิบ บ่ค่อยมีเรื่องยุ่งยากเดือดร้อน ลูกหลานก็เป็นคนดีว่านอนสอนง่าย เอาแหงเหตุการณ์เหตุการณ์ดีอยู่ ฝนฟ้าก็ดี ทำนาทำไร่บ่อดบ่อยากอย่างแต่ก่อน หลวงพ่อมาเยี่ยมมายามก็อบอุ่นใจหลาย ปฏิบัติกันแค่นี้ก็ดีอยู่ แต่ยังบ่พอนะโยม ต่อไปก็ให้ปฏิบัติให้มากขึ้น เพราะจิตใจนั้นมันมีกิเลสเข้ามารบกวนหลาย ต้องคอยชำระสะสางให้มั่นคงบริสุทธิ์ให้มากขึ้น ให้ถึงมรรคถึงผล ให้พ้นความทุกข์จริงๆ หมู่โยมอย่าพากันประมาท ความตายจะมาถึงยามใดก็บ่ฮู้ ต้องเอาสวรรค์นิพพานให้ได้ก่อนตาย จึงจะดีจะชอบ ตั้งหน้าปฏิบัติต่อไปเถอะ พระพุทธเจ้าท่านย่อมคุ้มครองบ่ให้อดให้อยากหรอก ชาวบ้านป่าที่นี่นับว่ารู้เรื่องศีลธรรมดีพอสมควร ท่านอาจารย์เคยธุดงค์มาสั่งสอนเมื่อปีก่อนๆ อาศัยที่เขาเป็นคนซื่อ มีศรัทธา มีความเชื่อถือ สอนอย่างไรเขาก็ทำตาม ระหว่างที่พักอยู่ที่ถ้ำนี้ ตกเย็น ชาวบ้านหญิงชายจะมาฟังธรรม เสร็จแล้วก็แยกย้ายไปนั่งสมาธิ บางวันก็มาน้อย บางวันก็มามาก แล้วแต่เขาจะมีธุระอื่นหรือไม่ ถ้าเป็นวันพระก็มามากเป็นพิเศษ พอตกค่ำก็พากันกลับ จุดใต้ส่องทางไปเป็นแถว ท่านอาจารย์และอาตมาจึงมีเวลาปฏิบัติมากพอสมควร และจิตใจได้รับความสงบเยือกเย็นเป็นอันมาก เหตุที่พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านยินดีในการแสวงวิเวกอยู่ตามป่าเขานั้น ก็เพราะธรรมชาติของป่าเขามีความสงบอยู่ครึ่งหนึ่งแล้ว ในป่าเขาไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้จิตใจฟุ้งซ่าน ไม่มีสิ่งเย้ายวนล่อตาล่อใจ นอกจากเสียงจักจั่นเรไร เสียงน้ำไหลในลำห้วย เสียงกระรอกกระแตและนกร้อง จึงมีแต่ความสงัดเงียบ บางทีเสียงธรรมชาติเหล่านี้เราก็หยุดนิ่ง จนจิตของเราสงบไปเอง ยิ่งตอนกลางคืนแล้วสงบจนรู้สึกว่ากายเบาและจิตเบาไปหมด แม้แต่ร่างกายที่อยู่ในท่าสมาธิ มันก็เหมือนไม่มี มีแต่ตัวรู้คือสติเท่านั้น ดังได้เล่ามาแล้วว่า อาตมานั้นมีตารู้หูได้ยิน อย่างที่เรียกว่าตาทิพย์หูทิพย์มาแต่เด็กๆ เป็นสิ่งที่ติดมากับจิตเดิมแท้ที่เคยปฏิบัติมาแต่อดีตชาติ โดยเฉพาะชาติที่แล้วเป็นพระชรามรณะในสมาธิ ชาตินี้แม้ยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมก็สามารถเห็นได้เองอย่างที่เจ้าป่าเจ้าเขาเทวดาอารักษ์ตอนที่มาถึงถ้ำนี้เป็นการเห็นโดยไม่ได้หลับตา และเห็นตอนกลางวัน การเห็นนี้นับว่าเห็นจนเคยชินเป็นเรื่องธรรมดา เช่นเดียวกับที่เรามองเห็นมนุษย์และสัตว์ หรือทุกสิ่งในโลกนี้แม้จะเป็นคนละมิติคนละภูมิก็ตาม ตอนที่อาตมาจะไม่เห็นก็ตอนที่ปฏิบัติธรรมสมาธิจิตเป็นเอกคตาหรือเข้าสู่อุเบกขา กับตอนที่ถอนจิตออกมาสู่อุปจารสมาธิ พิจารณากายคตาสติไม่ได้สนใจกับสิ่งภายนอก ใช้แต่สติคอยดูคอยรู้กายกับจิตเป็นปัจจุบันเท่านั้น เมื่อออกจากสมาธิแล้วจึงได้เห็นอย่างที่เคยเห็น เมื่อปฏิบัติอยู่ในถ้ำนี้เจ็ดวัน คืนที่เจ็ดนั้นขณะที่ออกจากนั่งสมาธิเพื่อเปลี่ยนอริยบทออกไปเดินจงกรมหน้าถ้ำซึ่งเป็นพื้นเรียบ ญาติโยมเข้ามาปัดกวาดไว้ให้สะอาดดี อาตมาก็ได้พบเจ้าป่าเจ้าเขาเทวดาอารักษ์ที่เคยพบในวันแรก มานั่งพนมมือขวางหน้าอยู่ จึงถามในใจว่า ท่านมีธุระอะไรกับอาตมาหรือ เทวดาอารักษ์เป็นผู้ตอบว่า ท่านสามเณรปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บัดนี้เทพบุตรเทพธิดามีศรัทธาเลื่อมใส ประสงค์จะมาขอฟังธรรมรออยู่หน้าถ้ำประมาณห้าร้อยตน ขอนิมนต์ท่านสามเณรได้โปรดด้วย อาตมาก็ตอบว่า อาตมาเป็นเพียงสามเณรมีความรู้น้อย ไม่สมควรจะไปกล่าวธรรมแก่เทพบุตรเทพธิดา อีกประการหนึ่งก็มีครูบาอาจารย์มาด้วย อาตมาไม่กล้าทำเกินหน้าครูอาจารย์เป็นการไม่เคารพท่าน ทำไมไม่ขอฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ของอาตมา ซึ่งมีคุณธรรมสูงกว่าอาตมา ท่านเทพบุตรเทพธิดาพากันแสดงความปรารถนาจะได้ฟังธรรมจากท่านสามเณรนะ เทวดาอารักษ์ตอบ ทำไมหนอเพราะอะไรหนอจึงได้แสดงความปรารถนาเช่นนั้น ทำให้อาตมาลำบากใจนะคุณโยมอารักษ์ เอาอย่างนี้เถอะคุณโยมอารักษ์ไปเรียนปรึกษาต่อหลวงพ่ออาจารย์สิก่อน ท่านจะอนุญาตไหม ไม่ฉะนั้นอาตมาไม่กล้าจริงๆเอาอย่างนั้นก็ได้ท่านสามเณร ท่านอารักษ์ตอบแล้วก็ขยับเขยื้อนกายอันเป็นทิพย์นั้น เข้าไปยังถ้ำชั้นใน แต่แล้วหลวงพ่ออาจารย์ก็มาปรากฏตัวพร้อมกับพูดว่า เณรจงไปแสดงธรรมโปรดเขาเถอะหลวงพ่ออนุญาต หลวงพ่ออาจารย์จะให้กับผมแสดงธรรมด้วยข้อใดหรือขอรับ ธรรมอันทำบุคคลให้เป็นเทวดานั้นย่อมทำให้เทพเหล่านั้นชื่นชมยินดี เกิดปิติแก่เขา แต่จะทำให้เขายึดติดอยู่กับความหลงในความเป็นเทวดาของตน ซึ่งมีเหตุให้เสื่อมได้ไม่ก้าวหน้าในธรรม ควรแสดงไตรลักษณ์และความไม่ประมาทด้วยจึงจะชอบ เมื่อได้รับอนุญาตเช่นนั้น อาตมาก็ไม่มีทางหลีกเลี่ยง จึงเดินนำเทวดาอารักษ์ออกไปที่ปากถ้ำ ซึ่งราตรีนี้เป็นยามค่ำขึ้นสิบสี่ค่ำ ดวงจันทร์ใต้แผ่นฟ้าส่องแสงกระจ่างแจ่มใสไปทั่วล่า เหล่าดาราที่เคยประดับฟ้าในคืนข้างแรมก็ถูกกลืนหายไป ทั้งที่ธรรมชาติของดวงดาวยังคงมีอยู่เช่นเดิม แสงจันทร์นั่นเองทำให้มองเห็นเทพบุตรเทพธิดาในชุดขาวนั่งกันอยู่เป็นระเบียบเป็นสัดส่วน เทพบุตรนั่งรวมกันอยู่ทางซีกขวา เทพธิดานั่งทางซีกซ้าย เว้นช่องทางเดินไว้ตรงกลาง จากร่างในชุดขาวบริสุทธิ์นั้นมีแสงเรืองอ่อนๆอยู่ทั่วกาย อาตมาได้ชำเลืองดูตอนที่ออกไปยืนหน้าถ้ำเท่านั้น มิได้พิจารณาสังเกตอย่างถี่ถ้วน ว่าหน้าตาจะงดงามหรือไม่ เพราะต้องอยู่ในอาการสำรวมอินทรีย์ กายวาจาใจ ทอดสายตาไปไม่เกินสี่ศอก ครั้นไปยืนอยู่หน้าถ้ำแล้วเทพทั้งหลายต่างยกมือขึ้นนมัสการจดเหนือหน้าผาก เทพองค์หนึ่งจิตรู้ว่าเป็นหัวหน้า พูดขึ้นด้วยเสียงอันมีกังวานไพเราะว่า พระคุณเจ้า เหล่าโยมซึ่งเป็นเทพบุตรเทพธิดามากันเป็นจำนวนห้าร้อยตน มีความปรารถนาจะขอฟังธรรม ขอพระคุณเจ้าได้โปรดแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด อาตมาสงบนิ่งอยู่ขณะหนึ่ง จึงกล่าวขึ้นว่า คุณโยมเทพบุตรเทพธิดาทั้งหลาย ผู้มีความปิติสุข ความอิ่มเอิบในทิพยสมบัติเป็นเครื่องอยู่ เป็นผู้นิราศแล้วจากทุกข์ทั้งปวง แม้กระนั้นคุณโยมก็มิได้มีความประมาทหลงอยู่ในทิพยสมบัติ มีจิตปรารถนาจะได้รับรสพระธรรม เป็นที่น่ายินดี อนุโมทนาความปรารถนาในกุศลธรรมนี้ นับเป็นบุญที่ควรอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง อาตมาได้ออกมาแสดงธรรมตามความปรารถนาของคุณโยมทั้งหลาย แต่ขอได้โปรดทราบว่า ธรรมที่นำมาแสดงนี้เป็นธรรมของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว เป็นธรรมที่ไม่มีกาลเวลา ผู้ซ่องเสพซึ่งรสพระธรรมเมื่อใด ย่อมได้รับรสแห่งธรรมนั้นทุกเมื่อ นับเป็นธรรมของโลกโดยแท้ กุศลธรรมเหล่าใด อันทำให้บุคคลเป็นเทพบุตรเทพธิดา เสวยทิพยสมบัติอยู่ณที่นี้ กุศลธรรมเหล่านั้นเป็นสิ่งที่คุณโยมทั้งหลาย สมควรนำมาทบทวนกระทำอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ควรหลงลืมละเว้น เพราะเหตุแห่งทิพยสมบัติที่เสวยอยู่ มาปิดบังอำพรางไว้ อันทิพยสมบัติที่เสวยอยู่นี้ แท้จริงเป็นของเสื่อมได้ หมดได้ เป็นของไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน ด้วยเป็นเพียงโลกิยสมบัติ เมื่อกุศลกรรมที่ได้กระทำไว้หมดลง ความสุขอันนี้ก็จะกลายเป็นทุกข์ หรือจะต้องไปเกิดใหม่ตามภพภูมิ ตามกรรมดีกรรมชั่วของตนที่ยังมีเชื้อเหลืออยู่ ทิพยสมบัติไม่ใช่อัตตาตัวตนที่เราท่านจะยึดถือหวงแหนเอาไว้ได้ ด้วยเหตุนี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสย้ำเป็นคำสุดท้าย ก่อนปรินิพพานว่า ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ความไม่ประมาทนั้นคือ ควรระลึกถึงกุศลกรรมที่ตนได้กระทำมาดีแล้ว และภาคเพียรกระทำต่อไปมิได้ขาดสาย โลกทิพย์อันคุณโยมทั้งหลายเสวยทิพยสมบัติอยู่นั้น จงพิจารณาให้ดี ก็จะเห็นว่า ยังเป็นโลกที่ไม่มีแก่นสารอยู่ อาจกล่าวได้ว่า เป็นโลกที่ไม่มีตัวตน เป็นแต่แสงสว่างแผ่ซ่านอยู่ เป็นโลกที่ละเอียดอ่อน คุณโยมที่ปรากฏกายให้อาตมาเห็นนี้ ก็ด้วยอำนาจของจิตตอธิษฐาน จะจัดว่าเป็นโลกของจิตพักอาศัยอยู่ก็ได้ ฤทธิ์อำนาจที่อาจบันดาลให้เป็นไปตามความปรารถนาได้ ก็ได้อาศัยจิตเท่านั้น สวรรค์ก็ดี วิมานก็ดี ล้วนเกิดขึ้น มีขึ้น ด้วยอำนาจของจิตที่เป็นกุศลธรรม ส่งเสริมให้เป็นเช่นนั้น จิตเป็นนามธรรม ไม่มีรูปที่จะประกอบกรรมดี หรือชั่วได้อย่างมนุษย์ แต่จิตก็ใช่ว่าจะบริจาคทานรักษาศีล เจริญสมาธิไม่ได้ แม้มนุษย์เองก็ได้อาศัยจิตทำให้กายกระทำตามที่ตนปรารถนา ฉะนั้นคุณโยมผู้เป็นเทพทั้งหลาย พึงใช้จิตบริจาคทาน ใช้จิตรักษาศีล ใช้จิตเจริญสมาธิเถิด การบริจาคทานด้วยจิตก็คือ ให้ความกรุณา ให้ความเมตตาแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้ใดมีทุกข์ก็พึงอธิษฐานให้เขาพ้นทุกข์ เอาจิตช่วยเขาให้เป็นสุข ผู้ใดผิดหวังก็เอาจิตช่วยให้เขาสมหวัง ซึ่งนับได้ว่าเป็นทานบารมีอันยิ่งใหญ่ ศีลก็ย่อมรักษาได้ด้วยจิต ระลึกถึงศีลที่ทำให้เป็นเทวดา ก็จะเห็นได้ว่า เพราะมีเมตตาละเว้นการฆ่าเบียดเบียนสัตว์อื่น เพราะมีเมตตาไม่กล่าววาจาให้เขาหลงผิด กระทำในสิ่งผิด เพราะมีเมตตาไม่ทำให้ผู้อื่นเศร้าเสียใจ ต้องการละเมิดลูกเขา ผัวเขา เมียเขา เพราะมีเมตตาไม่ถือเอาทรัพย์สินที่เจ้าของเขาหวงแหน ได้มาด้วยความทุกข์ยาก เพราะมีเมตตาต่อตนเอง บุตรภรรยาไม่เสพของมึนเมา เช่นสุรา อันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์โทษต่างๆ ดังนี้จึงเป็นศีล จิตของคุณโยมเป็นกุศลจิต จึงนับว่าได้รักษาศีลไว้โดยสมบูรณ์ สมาธิก็คือทำจิตให้ตั้งมั่น อะไรที่เป็นอุบายให้จิตตั้งมั่นเรา ก็คือตามระลึกถึงอนุสติสิบ อย่างใดอย่างหนึ่ง มีนึกภาวนาถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าเป็นต้น จิตภาวนาคำว่าพุทโธให้เป็นอารมณ์จิตอยู่สม่ำเสมอต่อเนื่อง กุศลธรรมก็จะสูงขึ้นไปเป็นลำดับ